สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันหยุดนะคะ ก็แต่งตัวสบายๆ จะออกจากบ้าน แต่สิ่งหนึ่งที่ยังไม่ได้ทำคือแต่งหน้า เพราะฉะนั้นนะคะ ก่อนออกจากบ้านก็จะแต่งหน้าเมคอัพนิดนึงให้หน้าดูสดใส สิ่งแรกเลย ก่อนเราจะแต่งหน้าเราต้องบำรุงผิวให้ชุ่มชื่น เพราะว่าจะได้แต่งหน้าแล้วหน้าจะได้แบบว่าเด้งนะคะ แต่งหน้าก็จะได้ติดนะคะ อันนี้ก็เลย แนะนำนะคะ ตัวแรกที่เราจะลงบนพื้นผิวก็คือนี่ค่ะ เซรั่มตัวนี้นะคะ Koey Nigella serum ตัวนี้นะคะ เป็น ผลิตภัณฑ์ที่มีสารสกัดจากธรรมชาติ เพราะฉะนั้นใช้แล้วเนี่ยใช้มาจนจะหมดแล้วค่ะเนี่ย เห็นไหม เนี่ยแทบจะไม่มีละนะ ก็ไม่แพ้แล้วก็ใช้ดีมากเวลาเราบำรุงผิว นี่นะคะ บำรุงผิวเสร็จแล้ว เราก็ตามด้วยกันแดด นะคะ กันแดดนิดนึงนะคะ ตามด้วยรองพื้นนิดนึงนะคะ เบาๆ บางๆ ไม่ต้องเยอะ ลงรองพื้นแล้วอ่ะ บางๆ เบาๆ เขียนคิ้วนิดนึงนะจ๊ะ นึงเนาะไม่เยอะ เอาแบบใสๆ นี่ ปัดแก้มนิดนึง ทาลิปสติกเบาๆ แต่งตานิดนึงอ่ะ มือนี่แหละ มีมิติขึ้นมานิดนึง นะ อันนี้ก็ไฮไลท์ดั้งนิดนึง ขนาดเบาๆนะจ๊ะ โอเค พร้อมไปได้แล้ว บ๊ายบาย